มีคนมารับจ้าเจ๊ เจ๊กน้อยวันลา เพื่อนเพื่อนแท็กซี่เมืองจีนจ้า โอ้ย ดีมากเลยจ้า
สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่องน้องหมาพาตะกุยใหม่แล้วนะคะโปรดกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่องน้อยๆของเราและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปน่ารักๆจากครอบครัวของเราจ้าวันนี้หนีหมามาเที่ยวที่เมืองจีนจ้าที่มณฑลฉงชิ่งเพื่อจะมารับหลานชายกลับบ้านจ้ะเพื่อนๆเมืองฉงชิ่งขึ้นชื่อได้ว่าเจริญเติบโตเป็นอันดับต้นๆของเมืองจีนนะจ๊ะเป็นเมืองสายหมอกจ้าจะมีหมอกอากาศดีมาก เลยจ้ะเพื่อนๆมาถึงจะพาเพื่อนๆเลาะตามถนนจ้า
ทางจ้าเพื่อนๆ ร้านริมทางของเขา เขามีเต็นท์กันหนาวด้วยนะจ๊ะ กันหนาวกันหนาว เต็นท์กันหนาวแต่เป็นอาหารริมทาง เชียร์เชียร์ร้าน เชียร์คนเข้าร้านจ้าเพื่อนๆเชียร์คนเข้าร้าน มีอาหารริมทางเยอะแยะเลยจ้า ถ้าเป็นอย่างนี้เป็นอาหารริมทางนะคะเพื่อนๆ ที่เมืองฉงชิ่งจ้า ตึกราบ้านช่องเขา รถไฟรถไฟรถไฟ รถไฟ
อ่าเจ๊กินเนื้อเนื้อวัวไหม
อร่อยไม่แพงก็เขียนชื่อไว้นะจ้าเพื่อนๆอร่อยไม่แพงมีคนมา อีกเยอะ มาร้านผลไม้จ้า เขาแกะให้กินด้วยนะจ้า นี่จ้าร้านผลไม้ในเมืองจีน
เฮ้ย อันนี้ได้อยู่นะ
เรียนฟุ้งเลยจ้า ทุเรียนแตงโม นี่จ้าริมทาง
多少钱？
รถเยอะมากแล้วลอดอุโมงค์ข้ามถนนกันจ้า เพื่อนๆตามมาเลย
เนี่ย นี่ร้านขนมจ้า ร้านขนมกวางตุ้ง ของจริงอะของปลอม น้ำซุปแก้หนาวก่อนเลยจ้า
你咳嗽好几天都没好吗？
น้ำข้าวโพดปั่นจ้า อร่อยมาก อร่อยมาก
像这种大的餐厅，就是几万块钱一个月。
นี่ข้าวเหนียวแป้ง รสชาติ อร่อย ข้าวเหนียวไปตำ รสชาติเหมือนขนมถ้วยฟูบ้านเรา
嗯，
เมืองฉงชิ่งเป็นแหล่งกำเนิดหม่าล่าเลยจ้าเพื่อนๆ แต่ละคำของเราจะพกไปด้วยความเผ็ดความร้อนของหม่าล่าจ้า
เนื้อวัว
进来做一两个柜就走的那种不行。
เมื่อเรากินข้าวเสร็จแล้วก็เดินเลาะกลับโรงแรมจ้าเพื่อนๆ
เพื่อนๆเจอร้านเค้กเขาว่าน่าน่ากินมากเลยอ่ะ น่ากินมากเลยอ่ะ เค้กของหวานทั้งนั้นเลยร้านของหวานจ้า ใช่ ร้านร้านขนมจ้า ร้านขนมจ้า อยู่เธอยาเท้ายอดทองกระบองยอดเพชรจ้าสวย
เราเดินเลาะชมเมืองไปเรื่อยๆจ้ะเพื่อนๆไม่รีบไม่เร่ง เดินไปเรื่อยๆจ้า นี่เจอเดอะแก๊งจ้า เดอะแก๊งเมืองจีน ถนนบ้านเมืองของเขายามค่ำคืน แล้วก็นี่จักรยานไฟฟ้าสำหรับเช่าจ้า ใครไม่ต้องการเดิน ก็เช่าจักรยานไฟฟ้าวิ่งได้เลยนะจ๊ะเพื
จ้าจักรยานไฟฟ้าจ้า น่ารักทั้งนั้นเลย
่อนๆง่ายๆเลย
<laughs> เพื่อนเพื่อน หมูรมควัน จ้าทานตะวันเคยซื้อไปกินนะจ้า
นี่แบบนี้เคยกินไหม
ฮะ
เคยเคยกินไหม
เคยกิน
อร่อยมากนี่หวานมาก
อืม เจ๊
นี่เขาขบแบบน่ารักมากเลยนะ
เหมือนดอกไม้แหละ นี่จ้า นี่จ้าลำไยบ้านเราจ้าเพื่อนเพื่อน ลำไยบ้านเรานะจ๊ะ นี่จ้าราคา เบอร์สี่จ้า ของอร่อยอยู่นี่จ้า ของอร่อยจ้าเพื่อนๆ
ก้านยาว
นี่ ทุเรียนจ้าก้านยาวราคา ตกก็ตกไปแล้วสองร้อยหกสิบ
ตรงนั้นหกสิบประมาณ
ต่อกิโล นี่จ้ะ สองร้อยหกสิบ ต่อกิโลจ้า แต่ไม่น่าใช่บ้านเราเนาะเลยเนาะ อันนี้ถูกสุดจ้าเหมือนบ้านเราเลย
ยี่ ยี่สิบห้าบาทครึ่งกิโล
ยี่สิบนี่จ้าเท่ากับราคาบ้านเราจะห้าสิบบาท
อืมแต่นี่หวาน
อันนี้หวานกว่า มีคน confirm มาจ้าว่าหวานจ้า confirm แล้วนะคะหวานจ้า อันนี้ส้มความรักที่เฮีย
อ่า
ซื้อไปฝากภรรยาเข้าที่เมืองไทยตลอดจ้าเพราะภรรยาก็ชอบกินส้ม
เออ เนี่ยพาตากัน พาตากัน
แม่จงไทยชอบกิน ส้ม อันนี้นะจ๊ะอร่อยมากจ้ะเพื่อนๆเฮียซื้อไปแต่แต่ย่าทานตะวันเป็นคนกินนะคะ
อืม นี่ลูกใหญ่เลย
อร่อยอร่อยอร่อยจ้า
ลูกใหญ่ด้วย
บลูเบอร์รี่สดๆเลยจ้าเพื่อนๆอันนี้หวานมากบลูเบอร์รี่สดๆเลยจ้าเพื่อนๆเจอส้มที่เฮียบังคับให้เจกินแล้ว
อันนี้หวานเลยนะหวานมาก ของยูน อ่า
อ่าอันนี้แหละอันนี้แหละที่เฮียบังคับให้เจกินนะทั้งเปลือกอ่ะ นี่แหละ
อันนี้อร่อย
เออ
ซื้อไปร้านก็ร้านก็เกลือเกลือ
กินทั้งเปลือกอ่ะกินกินกิน
ใช่
ตกไปแล้วเท่าไหร่เจ็ดห้าสามห้า
เจ็ดห้าสิบ
สามสี่สิบ
สิบห้าสิบห้าหยวนต่อกิโลก็เจ็ดสิบห้า
อืม
เจ็ดสิบห้าบาท นี่ไงพุทรา พุทราหวาน พุทราเขียวหวานมาก
เออ
นี่อร่อย
อันนี้หอมเหมือนมะม่วงมหาชนกจ้ะเพื่อนๆของเขาไม่รู้นะลูกกระติดกระติด โอ้โหครกบดพริกค่ะ ดูก่อน นี่ปลา ปลาจ้าปลาพริกล้วนๆใช่ป่ะอันนี้ที่เจ๊กินเมื่อกี้นะ
อ่าใช่ใช่คล้ายคล้ายคล้ายๆอืม
ใช่อ่ะ เอออร่อย
อร่อยอืมอันนี้ก็เหมือนกันอร่อย
เออเนี่ยเหมือนยังไงใช่ป่ะ
เออขนมทองสวยๆเลย
เออ นี่ไงอร่อยที่เขาเอาข้าวเหนียวมามาบดให้ ให้ให้ให้เข้ากันแล้วก็มาปั้นนี่เพื่อนๆอร่อยกินแล้วย่าทาวันกินแล้วอร่อย เนื้อเนื้อเนื้อควายเออเนื้อวัว
เนื้อวัวเนื้อวัว
อร่อยใช่ไหมตก
กินเลยนะ
ที่เมืองไทยนะ
อ่า
ไม่มีมีแต่เอเซนเอ แมคโคร ที่เขาส่งออกมา
แมคโครไป ไปหาก็ไม่มันก็ไม่ค่อยมี
เอออร่อยผัดอ่ะ
อร่อย
อืมหวานอืมอืม
ผัดเนื้ออืม ผัดเนื้อผัดเนื้อแกะเนื้อวัวเนื้อแกะอร่อย
เออเหรอ เจ๊ผัดเนื้อหมูอะ
กินได้เลย จากกินเนี่ยกินได้เลยแบบนี้
<laughs> ใช่
หวานมาก แต่มันไม่ค่อยมีเลยนะ
ไม่มีดอกใหญ่ขนาดนี้มะเขือเทศเนี่ย
ใช่
เพื่อนๆมะเขือเทศใหญ่มาก
อันนี้เอาไปผัดค่ะอร่อยมากเลยนะ นี่เป็นสีชมพูเนี่ยหวาน
อ๋ออันนั้นหวานใช่ไหม
อืม
อะไรที่เจ๊ไปไปไปเยอรมันเขากินเป็น
สดๆอืม
ผักอ่ะ อร่อยแต่มันจะหวานนะ
ใช่ ใช่ เนี่ยมะเขือเทศมะเขือเทศ อันนี้อร่อย
เหรอไม่เหมือนเมืองไทยที่เมืองไทยเหนียวเจ๊ไม่กินโอ้
ไม่เป็น ใช่มันเหนียว
มันนุ่มอ่ะ
นุ่ม
มันไม่ได้เหมือนเมืองไทยเลยอ่ะ
นุ่มอันนี้อร่อย
นุ่มมากเลยเพื่อนๆ
นุ่มมาก
เนี่ยเออนุ่ม
อร่อย เนี่ยผัดกินกง
โอ้ นุ่ม
นุ่มมากอร่อย
ใช่ เหมือนเหมือนมังคุดสุกเลยอะนุ่มอ่ะ
อืม
เนาะอะไรเนาะ
เอาเอาไปผัดกิน
เออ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 น่าอร่อยเนาะ
เอออันนี้เนี่ยอันนี้เนี่ย
อันนี้อะไร ฟักทองเหรอ
ปลาทอง
โอ้
อันนี้ต้มกินอร่อย
เออเจ๊เห็นแต่ ใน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 
นี่
ยูทูบ อ่ะ
เอาตาแล้วก็หั่นเป็นชิ้นชิ้นชิ้นผัดกิน
อร่อยอร่อยใช่ไหม
เออ อร่อยแล้วต้มกินก็ได้ผัดกินก็ได้
อ๋อเหรออ๋อเออเออเออ
ไปมันก็เอาไปผัดกินหรือไม่ก็ยำ
อ๋อเหรอ
ยำที่มาจากเนี่ย ผู รีผู
กี่บาท
ห้าเหรียญ
สี่ห้ายี่สิบ
ยี่สิบเหรียญต่อครึ่งกิโลห้าสิบ
ยี่สิบเออ
ห้าสิบเหรียญ
ห้าสิบบาทก็พอๆเมืองไทยเมืองไทยก็ราคานี้แหละ อันนี้มันนั่น
ใช่ มัน
มันมันบ้านเราเรียกว่ามันอะไรอ่ะมันมันเทียนอะไรเนี่ย
ใช่
เนี่ยมันเทียน
อืมใช่
ตกไปแล้วแปดห้าสี่สิบ ห้าสิบบาท
ประมาณใช่
อืมห้าสิบบาท
ดูผ่านให้ดู
มาชมผักจ้า <laughs> ใหญ่มากใหญ่มาก
สิบบาทครึ่งกิโล
ฮะ
สิบบาทครึ่งกิโล
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทต่อกิโล โลละ
โลยี่สิบบาท
เนี่ยผักกะเพราเยอะเลย ดูราคาดิ
ก็ไม่ต่างจากบ้านเรานะยี่สิบยี่สิบ
อันนี้นะอันนี้สองสองเหรียญอ่ะสิบบาทต่อครึ่งกิโลอ่ะ
ยี่สิบบาท
เออ
บ้านเราแพงกว่าด้วย
อืม เอออันนี้เอาไปผัดกินอร่อย
อันนี้เคยกินไหมอร่อยไหม
อร่อย อันนี้ก็เอาไปผัดกิน
อะไรอ่ะ
อืม
ดาว
ไม่มันขายแบบนี้นะ
อืมแถวแถวบ้านเราไม่มีหรอกนะแต่
ไม่มีไม่มี อันนี้เอาเอาไปต้มกินผัดเท้า
หัวไชเท้า เออนี่นี่นี่รู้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 นี่รู้
ที่เมืองไทยมีขายอยู่แต่ว่าไม่ไม่ไม่หวานนะ
ไม่ใหญ่หวานด้วยอ่ะเนี่ยนะ
อ่า
ไอ้นั่นที่เมืองไทยมันฝาด
ฝาดจะเจอ
เออฝาดจืดๆแล้วมัน ขึ้นอ่ะ
ใช่อันนี้หวาน
มันกลิ่นมันขึ้นจมูกอ่ะ
อืม
คนมันแก้วเลยอ่ะ
ขายแบบนี้ที่ไทยมีไหม
ฮะ
ที่เมืองไทยมีไหมผักแบบนี้
ไม่ไม่เคยเห็นอ่ะ
เอาไปผัดกินได้
อันนี้ผัดเลยใช่ไหมไม่ต้องไปอะไรแล้วใช่ไหม
ไม่ต้องอะไรเอาไปผัดกินก็ได้ต้มกินก็ได้
อะไร อะไรหน่อหน่อไม้ที่เมืองจีนจะไม่มีจะไม่มีกอเหมือนจะไม่ออกในกอเหมือนเมืองไทยใช่ไหมมันออกตามราก
มันมันมีหลายแบบ
อ๋อมันมีหลายแบบใช่ไหม
นี่ไงมีแบบนี้ด้วย
อ๋อแบบนี้เหมือนเหมือนบ้านเจ๊เลยอ่ะหวานป่ะนี่หวานป่ะ
อืม ใช่
เออหวาน
ใช่
อันนี้หวาน
ใช่ มันมีแบบอยู่อยู่แบบหนึ่งหวานกว่านี้นะ
เอาละมีหลายเกรดใช่ไหม อันนี้โสมจ้า
ใช่ แคนตาลูป
แคนตาลูปแคนตาลูป เห็ดจ้าไปแกงเลียงเพื่อนๆ หน้าแกงเลียงที่เป่งเลยอะ กล้วย กล้วยจากกล้วยอันนี้ของย่าทานตะวันป่ะเนี่ยกล้วยไข่เนี่ย จากสวนย่าทานตะวันหรือเปล่ากี่บาทอ่ะ ห้าห้ายี่ห้า ห้าสิบบาท โลละห้าสิบบาท กล้วยโลละห้าสิบบาทนะจ้าเพื่อนๆนี่จ้า เชอรี่อะไร ของกินเพียบเลยจ้าเพื่อนๆนี่จ้ากำลังลงลิฟต์ ข้ามถนนลงลิฟต์มาหาของกินกันนะจ้าแต่ท้องมันแน่นเหลือเกินแล้ว
เดินซะเมื่อยเลยจ้า เดินมาเรื่อยๆเลาะมาเรื่อยๆหนาวก็ต้องแก้หนาวด้วยชานมสิคะเพื่อนๆรสชาติกลมกล่อมดีมากเลยจ้า นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วจ้า เพื่อนๆคนขายของเริ่มเก็บของกลับบ้านกันละจ้า เดินตั้งแต่สี่โมงนะจ้าเพื่อนๆตอนนี้สี่ทุ่มแล้วก็ยังไม่ได้หยุดเดินเลยจ้า
อันนี้ไม่ใช่เมืองไทยเกาผัดเมื่อวาน
กลับโรงแรมแล้วจ้าที่นี่คือโรงแรมที่ย่าทานตะวันมาพักจ้าเพื่อนๆห้องนี้แหละย่าทานตะวันพักห้องนี้แหละจ้า วันนี้จบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ
ห้องพักของย่าทานตะวันนะจ๊ะ
คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า